เนี่ย Xintiandi นะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ อากาศสบายๆประมาณ สิบสาม องศา อืม นี่ร้าน Neighborhood Neighborhood ขายเสื้อหนาว ไอที อันนี้ตั้งกล้องถ่าย กล้องถ่ายอะไรก็ไม่รู้
啊，搿家店还没倒闭嘛？
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย ส้ม ไอ้ร้านรองเท้าคลาวเจ๊งไปแล้วเหรอ ยังอยู่ปะ
อยู่ที่น้องกิจดูใช่
เออ รองเท้านะ อ๋อ เออเออ อันนี้แหละ ใช่ไหม อันนี้แหละ อันนี้แหละ เนี่ยนี่ไง ที่พี่ที่ที่ประชุมสามัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม
ป่ะ
ตรงนี้มันเป็น
นี่ร้านติมนี่ไง คนเยอะมากเลยอะ
I want ice cream.
คนเยอะมากเลยเช่ โอ้โห คนเยอะ ร้านนี้แหละ
ดีว่าอาทิตย์แล้วล่ะ
อืม ต่อคิวกิน คนเยอะมหาศาลเลยครับ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย